สวัสดีครับ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวสุปรียานะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม นะครับพี่น้องสำหรับเมื่อคืนนะครับเป็นคืนที่ สิบสอง น้องต้นข้าวก็ได้ทำการแสดงที่สนามโรงเรียนอนุบาลยอดไม้งามนะครับอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับบรรยากาศสนุกสนานนะครับก็เป็นงานปิดนะครับพี่น้อง แต่ที่สำคัญนะครับก็มีแขกรับเชิญ มาอีกหนึ่งท่านนะครับก็คือพี่ลุงรุ่งสุริยานะครับพี่น้อง ข้าบุรุษลูกทุ่งรุ่งสุริยานะครับพี่น้องบรรยากาศก็สนุกสนานมากเลยนะครับพี่ลุงสุริยาก็ออกมาเต้นกับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่นะครับพี่น้อง น้องต้นข้าวก็แสดงเต็มที่นะครับ สำหรับประเด็นดราม่าที่ผ่านมานะครับเรื่องของ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวที่โพสต์ลงไปในเพจ เพจหนึ่งนะครับกรณี น้องเปากับน้องต้นข้าวนะครับก็ไม่มีประเด็นอะไรกันอีกแล้วนะครับเพราะว่าพี่ๆในวงการก็ยังรักและเมตตาน้องต้นข้าวอยู่อีกเช่นเคยนะครับจากงานเมื่อคืนนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าพี่ลุงลุงสุริยาเองก็มานะครับก็ขึ้นเวทีเดียวกันกับน้องต้นข้าวนะครับพี่น้องบรรยากาศก็สนุกสนานมากเลยนะครับเพราะว่าน้องพี่ลุงสุริยาเองก็ออกมาเต้นกับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่นะครับเป็นที่สนุกสนานนะครับพี่น้อง กรณีที่ดราม่าก็ถือว่าจบนะครับเพราะว่าศิลปินรุ่นพี่รุ่นใหญ่หลายๆก็รักและเมตตาน้องต้นข้าวอยู่อีกเช่นเคยนะครับพี่น้อง ส่วน เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวก็พร้อมที่จะสนับสนุนน้องต้นข้าวต่อไปนะครับพี่น้องเราดูได้จากอะไรครับดูได้จาก ผลการโหวตของไทยรัฐอวอร์ดนะครับหรือว่าไทยรัฐที่สุดแห่งปีนะครับล่าสุดตอนนี้คะแนนของน้องต้นข้าว คะแนนการโหวตไทยรัฐอวอร์ดนะครับหรือว่าคะแนน ไทยรัฐที่สุดแห่งปีนะครับตอนนี้น้องต้นข้าวอัปเดตล่าสุดนะครับเวลาหกโมงเช้าของวันนี้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น แปดพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับพี่น้องบอกเลยว่าคะแนนน้องต้นข้าวนี่ก็ยัง เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวก็ยังให้การสนับสนุนน้องอย่างถึงที่สุดนะครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าจะเกิดกระแสดราม่านะครับแต่คะแนนของน้องต้นข้าวก็ยังพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่น้องแอดมินก็เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวนะครับก็ support และให้กำลังใจน้องต้นข้าวอีก ต่อไปนะครับแอดมินเองก็เช่นกันนะครับแต่ล่าสุดนะครับบอสโจครับ ก็ได้ออกมาพูดแล้วนะครับในกรณีดังกล่าวนะครับพี่น้อง โดยบอสโจได้อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานนะครับและเป็นผู้มีประสบการณ์นะครับและก็ประสบความสำเร็จในเรื่องการบริหารจัดการต่างๆนะครับ บอสโจเองก็ได้กล่าวไว้ว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดามากนะครับเรื่องนี้ และเป็นเรื่องที่ศิลปินทุกคนก็ต้องเจอนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองก็เคยเจอกรณีอย่างนี้เช่นเดียวกันนะครับ พี่น้อง สำหรับแอดมินเองนะครับ ก็มองในมุมเดียวกันกับบอสโจนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ แต่เราก็ต้องอยู่กับความจริงนะครับ แอดมินก็เชื่อว่าศิลปินรุ่นพี่ๆรุ่นน้องๆของน้องต้นข้าวเองก็แยกแยะได้นะครับ และทุกคนก็พร้อมที่จะร่วมงานกับน้องต้นข้าวนะครับ พี่น้อง สำหรับกรณีดราม่าดังกล่าวนะครับ ก็ให้มันจบไปนะครับ พี่น้องเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับสำหรับงานของน้องต้นข้าวดีกว่านะครับ พี่น้อง วันที่ สิบสี่ นะครับ น้องต้นข้าวก็มีงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ บ้านลื่นเริงปกฟ้านะครับ บ้านเลขที่ สี่ห้าหก นะครับ หมู่เจ็ด ตำบลเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์นะครับ จังหวัดชลบุรีเด้อพี่น้อง ก็รอให้กำลังใจน้องต้นข้าวทางโซเชียลก็ได้นะครับ มีการไลฟ์สดแน่นอนครับพี่น้อง ส่วนวันนี้นะครับ วันที่ สิบสาม เอฟ ซี ทุกคนก็พักผ่อนนะครับ ตัวแอดมินเองก็พักผ่อนเช่นเดียวกันนะครับ พี่น้อง เจอกันวันที่ สิบสี่ นะครับ วันนี้แอดมินก็พูดมาเยอะแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ กดติดตามแอดมินหนึ่งครั้งก็เท่าช่วยค่ามาม่าแอดมินหนึ่งเซนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง